ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้นะคะ พี่ใบก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ การทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนเนาะ ก็เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะคะเพื่อนเนาะเนื่องจากว่าสามีพี่ใบ ก็ป่วยนะคะเนาะเป็นป่วยแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลหลายคืนแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้จะเป็นคืนที่6นะคะเพื่อนถ้านอนคืนนี้นะ ถ้านอนคืนนี้ก็คือเป็นคืนที่6เนาะ ซึ่ง ก็พี่ใบก็มีการเช็ดตัวให้แกเนาะเนื่องจาก แกไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนาะเช็ดตัว เช็ด อุจจาระอะไรทุกอย่างนะเพื่อนเนาะ ก็เลยแกก็เห็นว่าพี่ใบทำได้โดยไม่มีการรังเกียจนะคะเพื่อนเนาะซึ่งเรื่องจริงก็ไม่เคยมีการรังเกียจอยู่แล้วนะเนื่องจากพี่ใบเคยทำงานลักษณะนี้อยู่ที่เมืองไทยมาก่อนนั้นเพื่อนก็เลย ในการที่จะดูแลคนป่วยลักษณะนี้ผู้ป่วยติดเตียงนี่เพื่อนเนาะคือเราทำได้นะคะ แกก็เลยอยากให้พี่ใบ นะคะไปเรียนเพิ่มนะคะ เพื่อจะได้ทำงานตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นพยาบาลนะคะ จะเป็น nursing นะคะ nursing หรือจะทำงานเป็น nursing home อยู่ที่ nursing home ก็ได้นะคะเพื่อนกรณีที่ ถ้าเราอยากจะทำนะคะเพื่อนเนาะซึ่งงานพยาบาลเป็นงาน ที่รายได้ดีนะคะเพื่อนเนาะงานตัวนี้เป็นงานที่มีรายได้ดีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีใจรักนะคะ งานลักษณะนี้คือต้องใจรักนะเพื่อนๆงานที่จะดูแลคนป่วยคนแก่ คนอะไรหลายๆอย่างนะเพื่อนคือคุณจะต้องมีใจรักกับงานนี้นะไม่ใช่ทำเพื่อตังค์อย่างเดียวนะถ้าคนทำเพื่อตังแต่ใจไม่รักน่ะมีความ รังเกียจอะไรเงี้ยเพื่อน คือมันทำค่อนข้างยากนะคะ เดี๋ยวจะรอให้คุณสามีออกจากโรงพยาบาลก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบก็จะมาคิดเรื่องที่จะกลับไปเรียนที่เทปต่อนะคะเพื่อนเพื่อจะเรียนเอาวิชาชีพนะ วิชาชีพในการดูแลผู้ป่วยนะคะ ถ้าเราเรียนแบบ ขั้นต่ำหน่อยนะคะเพื่อนขั้นต่ำหน่อยก็คือจบแค่เลเวล 3 นะคะ แล้วก็ไปเรียนเพิ่ม1 ปีนะคะเพื่อนก็ได้ใบประกาศนียบัตร และเราก็มีสิทธิ์ทำงานในการที่บางคนก็คือทำงาน On phone นะคะเพื่อนคือ โทรตามอะไรอย่างนี้นั่นเพื่อนแล้วก็งานลักษณะนั้นนะคะเพื่อนก็มีการ ไปช่วยดูแลเป็นเพื่อนคุยชงกาแฟช่วยเหลือนิดหน่อยงานลักษณะนี้เพื่อนก็คือเป็นงานที่ไม่ค่อยที่ว่าจะเหมือนงานในโรงพยาบาลที่เป็นพยาบาลจริงๆนะที่เป็น nurse นี่นอนเพื่อนมีเรื่องราวดีๆนะคะ ก็อยาก จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนกับการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ กับเมียฝรั่งออสซี่นะคะ งานดีๆ มีให้ทำเยอะนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะทำไหมนะคะ ซึ่งพี่ใบก็มีงานประจำของพี่ใบก็คืองานนวดนะคะเพื่อนว่าทำไมสามีถึงอยากให้ไปเรียนพยาบาลเพิ่ม เนื่องจากเขาแกเห็นอนาคตถ้าเกิดแกเสียชีวิตหรืออะไรนะพี่ใบก็จะได้มีงานมีหลักประกันในตัวเองนะคะซึ่ง งานพยาบาลไม่ต้องทำ full time ก็ได้เพื่อนทำแบบ ไม่ต้องเป็น full time นะคะ เป็น part time ซึ่งเรายังได้กินเงิน pension อยู่นะคะเบล นี่นะคะเพื่อน เอามาเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะเพื่อนถ้าตัดสินใจได้เมื่อไหร่พี่ปายก็อาจจะเริ่มดำเนินการนะคะ แต่ต้องให้คุณสามี ออกมาจากโรงพยาบาลก่อนนะคะ ถ้าแก ยังไม่ออกก็คือทำอะไรไม่ได้นะคะเพื่อนซึ่งเป็นงานนี้เป็นงานที่ท้าทายเหมือนกันนะเพื่อนต้องใช้ ความรู้ในด้านภาษานะคะ การที่จะเป็นพยาบาลที่นี่นะเพื่อนความรู้นิดนึงนะคะ คุณจะต้องจบเลเวล 3 ขึ้นไปนะคะเลเวล 3 นะคะ นะคือภาษาต้องได้ต้องอ่านออกเขียนได้นะคะเพื่อนอ่านออกเขียนได้ต้องอ่านยาต้องรู้ชื่อยาชื่ออะไรนะคะเพื่อนคือต้องคุยภาษาสื่อสารรู้เรื่องต้องรู้ยาตัวนั้น การใช้คำพูดหลาย ๆ อย่างนั้นเพื่อนในการที่จะทำงานเกี่ยวกับ ดูแลผู้ป่วยนะคะ หรือ เด็กอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนในการที่เราจะต้องทำงานจุดบริการตรงนี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ